สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวหญิงนุชมาอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้นะคะนุชได้อีหยังนั่นมาเปิดเมืองเลย ว่าสิปิ้งนะคะ ว่าสิปิ้งแต่ว่าบ่ปิ้ง <laughs> คานหาอุปกรณ์ปิ้งนะคะแต่ว่าหนึ่งก็แซ่บเหมือนกันนะคะ นี่เลยลูกชิ้นจัมโบ้นะคะสั่งเฮ็ดได้นี่ สั่งเฮ็ดพิเศษนะคะเพื่อเราจะบ่เฮ็ดลูกใหญ่ปานนี้ อันนี้น้องสาวสั่งเราเลยเฮ็ดนะคะ น้องสาวสั่งพิเศษ นี่เลย หนึ่งฮ้อนๆนะคะควันทุยๆเลยพุ่นนะ ลูกชิ้นหนึ่งของเฮานะคะแล้วก็น้ำจิ้มพี่น้องเอ้ยหญิงนุชเฮ็ดเองนี่นี่ เฮ็ดวังนึงหั่นนะคะแม่นเห็นบ่แต่แซ่บบ่บาดนี้ เดี๋ยวเฮาหาทัพพีกันนะคะ ทัพพีทัพเพอเราอยู่ไหนเอาอันนี้มา นี่ เอาสิมาตักลาดเลยนะคะ ทำเองกับมือบางนึงหั่นพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ น้ำจิ้มนะคะรสเด็ด เฮ็ดเป็นอยู่เด้อหญิงนุชเฮ็ดทุกอย่างนั่นแหละ นี่อย่างเนี้ยข่อยสิเฮ็ดบ่เป็นอยู่นั่น นี่นะคะ ราดลงไปนะคะ
Wow.
น้ำจิ้มบักขามเปียกแล้วน่ะย่านคนบ่ฮู้ใส่ฮอดในบักขาม <laughs> ใส่ฮอดเม็ดบักขามอะไรเงี้ยเจ้าของ พูดน่ะใส่ละลายบ่ต้องสแลกเนาะ มันสิกินบ่เบิด สวัสดีค่ะ แซ่บนัวครัวหญิงนุชมาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ข่อยนั่งอยู่ข้างล่างนะคะเพราะว่าข้างบนมันแบบแสงแบบบ่ได้นะคะ วันนี้นะคะนุชก็มีเมนูทานา คุณนา ไงวะลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นปิ้งแต่ว่านุชบ่ปิ้งนะนุชนึ่งเอา มันค่อยได้กินไว้นะคะปิ้งมันก็ ต้องเปิดเตาเปิดหยังหรือว่าปิ้งในกระทะอย่างซี่ แล้วก็อันนี้ผักสดนะคะ คุณนาบ่ได้ต้องครบต้องหยังเด้นะคะ ผักสดกินกับลูกชิ้นบ้านนุชนะคะแถวบ้านนอกเนาะแถวอีสานอุดรนะคะกับว่าบ้านนอกดอกสมัยตะกี้กับนอกสมัยนี้ท่านสมัยเด้ออุดร อร่อยนะคะ ผักสดเท่ากับมีโหระพานะคะโหระพา แตงกวาแล้วก็กะหล่ำนะคะขาดไปเลยถั่วฝักยาว อันนี้ใส่ถั่วฝักสั้น <laughs> ผักเริ่มจะรั่วละ ลูกชิ้นนะคะ สั่งเฮ็ดพิเศษพิเศษเลยล่ะนี่ลูกชิ้น สั่งคุณแม่นะคะ ปกติเราจะเฮ็ดลูกแบบปกติแบบน้อยๆกลมเนาะอันนี้นุชขอแบบจัมโบ้ด้วยคุณแม่ว่าสั่นลูกชิ้นหมูเด้งนะคะ เอาออกจากไม้ก่อนค่อยกินไง น้ำจิ้มนุชก็เฮ็ดเองนะคะ ทำเอง ลูกชิ้นนี่ก็อยากเฮ็ดเองอยู่แต่ว่าคุณแม่เฮ็ดแซ่บกว่า เลยสั่งคุณแม่เนาะ เพื่อนพี่น้องเอ้ยลูกชิ้นปิ้งนะคะเอาวางไว้ใส่กับบักคัก วางไว้นี่ล่ะ พุ่นน่ะ ชิ้นปิ้งนะคะชิมอันนี้ นะคะผัก กะหล่ำ พี่เอาลูกชิ้นใส่ในปากให้มันคำเดียวเพราะว่าแกรู้ว่ามันหน่วยใหญ่ส่ำไหน <laughs> แล้วก็ ไปเอาพริกสดมาพี่น้องเลย นี่แบบพริกสด มือบ้านนี่นะคะที่กินกับก้อยหอยนะคะ กินกับก้อยหอยโข่งนะคะนี่ขาดไม่ได้นะคะแบบพริกสด กินกับลูกชิ้นนะคะแล้วก็ สะระแหน่พี่น้องขาดได้จังไงนี่ ชิ้นน้ำจิ้มฝีมือเจ้าของเหมือนกันนะ เอากวบ มาเด้อ อร่อยเหมือนเดิม มาเหมือนเดิมนิดเมนูนี่ไม่ค่อยได้กินเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะคะ เที่ยงกว่า โหระพาอย่างชนะเลิศเลยนะคะ ลูกชิ้นหมูนะคะ ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อ สั่งได้ กับคุณแม่ ใช้คำเดียวไปเลยนะคะข้าข้อ มันหย่ำมาเลย มันเม็ดใหญ่นะคะมันเม็ดใหญ่มาแล้ว มันลูกไง น้ำจิ้มข้นๆนะคะ พริกป่นนุชกับป่นเมืองบ้านนี่แหละเอาใส่ในนี่เลย ผักสดของเรา ผักตัวนี้ก็แซ่บด้วยนะ มา วางไว้นี่ <laughs> ให้เสียมาวางไว้เพื่ออย่างนี้ ให้คือว่าวางแต่แรก ผักหอมป้อมนะคะ โอ้ขนาดจะวางแต่แรกเนาะ แต่ว่าก็ใส่ในน้ำจิ้มแล้วเรียบร้อยนะคะผักหอมป้อม กินต่อ เห็นบ่เนี่ย เมื่อวานนี่คุณแม่เราเฮ็ดนะคะเฮ็ดหลายๆ ผู้ใดอยากได้ก็สั่งเด้อนี่หลังไมค์ได้นะคะ <laughs> เราหิวไม่ได้ใส่เด้อ อันนี้ไม่ได้หิวปานใดนะคะ จะได้กินลูกชิ้นจะบ่กิน ข้าวนะคะ กินอันนี้ก็อิ่มเหมือนกัน เอาใส่ปากบ้างนึงอ่ะพี่น้องเอ้ยยำมาได้เลยมันเต็มพอดี มันละพาตามลงไป กินบักพริกบางหันนะเผ็ดเผ็ด ที่มานั่งใต้โต๊ะเป็นอย่างนี้ เราสิบอกให้ฟัง พาดเผ็ดเลย อันสร้างเพิ่นมาส่งหินนะคะส่งหินส่งทราย หลังบ้านรู้กับเพิ่นได้แล้วนะคะ วันนี้เพิ่นมาหลายคนเนาะ เคยเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นไปนะคะหนูก็มานั่งลีในนี่ล่ะ พาสลีอันนี้เซอร์ลารีด้วยเนาะ เราจำซื้อได้ละเมื่อที่ไปตลาดมื้อนั้นนะคะ มันซื้อเซอร์ลารี อันนี้พาสลีนะมองยองๆนะ อันนี้แคบบิช ความเนียนกับอีสานนี่แหละ มาเด้อพี่น้องเพราะอยากกินลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นนึ่งสมุนไพรนะคะ น้ำจิ้มนั่นยิงมันก็เฮ็ดเองหมดแล้วพริกอะ พริก กินอิ่มแล้วก็โซ่พริก <laughs> บักพริกกับเม็ดบักขามนั่นมันยังนี่เนี่ยใส่บักขามหลายนะคะ เวลา มันอันเนี้ย ต้องกินแบบนี้เลยนะคะไม่ต้องกินแบบผู้ดีผู้ดับหรอก กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง มันก็ยังแซ่บ เห็นว่าตุ้ยลงไป น้ำจิ้มนี่มีหลายอยู่นะคะแต่ว่ามันมาลาสามีซะ อย่าลืมกด Subscribe ให้นุชด้วยเด้อ เยี่ยมมาก คุณแม่นะคะเราเห็ด ลูกชิ้นเนาะลูกค้าเราก็หลาย ลูกค้าเราหลายแต่ใด ของมีคุณภาพนะคะ ผู้ใดกินแล้วเขาก็ต้องสั่งอีกรอบสองถ้ากินแล้วรอบเดียวบ่สั่งนี่คือบ่มีคุณภาพนะคะ อันนี้อวยอวย <coughs> มันเป็นอวยไทยเดียวกันเนี่ยแซ่บอีหลี ให้มาอยู่นี่10 กว่าปีข่อยก็สั่งแล้วตลอดเด้ เป็นลูกค้าแล้ว10 กว่าปีแล้วเด้บ่แม่นเขาก็เป็น เขาอยากจะกินแซ่บแล้ว เขาใส่ใจ คุณแม่นะคะ คุณแม่เอ้ยผู้ดัดลูกชิ้นเจ้า เขาใส่ใจในการเฮ็ดนะคะ มันเป็นลูกค้าแล้ว10 กว่าปีแล้วนี่ปีที่11กำลังเข้ามานี่ แต่ว่าเราบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดนะคะแต่ว่าถ้าผู้ใดสิสั่งก็สั่งได้เราเฮ็ดให้นะคะ เวลาเราหยุดเราก็จะเฮ็ดเราก็เฮ็ดงานประจำเนาะ คุณแม่นะคะ ว่าข่อยเผ็ดข่อยยำบักพริกดิบว่างั้น อย่าลืมนะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้นุชนำในเด้อพี่น้องแซ่บนัวครัวหญิงนุชวันนี้ เสนอเมนูลูกชิ้นปิ้งหรือลูกชิ้นนึ่งสมุนไพรนะคะ น้ำจิ้มรสเด็ด บายหญิงนุชเอง ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย